สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ member NCT นั่นเองนะครับในตอนนี้ได้มีการรายงานออกมาว่า member จาก NCT 4 คนนะครับได้มีการพลัดตกลงมาจากที่สูงจาก jungle gym ที่ถล่มลงระหว่างถ่ายทำโฆษณาซึ่งความสูงนะครับที่ตกลงมานั้นเนี่ยมีความสูงประมาณ 2 เมตรเลยนะครับทุกคนเป็นความสูงที่ถือได้ว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นนะครับทางทีมงานต่างๆเนี่ยก็ได้เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นและก็นำตัวทั้ง4คนนะครับเข้าไปส่งโรงพยาบาลซึ่งมีการรายงานออกมานะครับว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย2สมาชิกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในกรุงโซลกันก่อนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสมาชิกอีก2คนที่เหลือก็ได้รับการรักษาแล้วก็เดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมานะครับซึ่งในก่อนหน้านั้นอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าในตอนที่วินิจฉัยอาการในตอนแรกเนี่ยไม่พบเจอว่ามีอาการที่รุนแรงไม่มีกระดูกหักในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็สมาชิกทุกคนนั้นเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในขณะที่ยังรู้สึกตัวไม่ได้มีการหมดสติหรือว่าไม่ได้มีการไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับหลังจากที่มีการรายงานข่าวออกมานะครับแฟนๆของ NCT เนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันและก็ได้บอกเอาไว้ว่าคนที่ได้รับอุบัติเหตุในตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะครับก็จะมีจอห์นนี่จองอูแล้วก็แจยอนซึ่งในตอนนี้เองนะครับทาง SM Entertainment เนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ NCT ที่ได้รับอุบัติเหตุหลังจากที่มีการถ่ายทำโฆษณาไปอย่างที่แฟนๆบอกไว้ว่ามีจอห์นนี่แจยอนแล้วก็จองอูนะครับทาง SM ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าเมื่อวันศุกร์จอห์นนี่แจยอนและจองอูได้รับบาดเจ็บเนื่องจาก jungle gym ของกองถ่ายได้มีการพังลงมาทำให้เกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นสมาชิกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีและกำลังอยู่ในการรักษาอยู่ระหว่างการรักษาและตรวจร่างกายนะครับยังไงก็ตามพวกเขาจะต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติมหลังจากนี้ซึ่งทาง SM เนี่ยก็ออกมาแถลงการประมาณนี้นะครับโดยไม่ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างและในตอนนี้เนี่ยอาการบาดเจ็บของแต่ละคนนั้นดีขึ้นมากแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับต้องมารอทาง SM เนี่ยอัปเดตอาการอีกทีนึงแต่ว่าความสูงที่ตกลงมานั้นเนี่ยเป็นความสูงประมาณ2เมตรหรือว่า6ฟุตกว่าๆก็ถือว่าเป็นความสูงที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแฟนๆเนี่ยก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อ member ที่ได้รับอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้และได้มีการรายงานออกมาด้วยนะครับว่าในตอนนี้จองอูจะไม่เข้าร่วมรายการโชว์ Music Call ของทางช่อง MBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับหลังจากนี้หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการของ member ทุกคนเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงจะร่วมอวยพรให้กับ member ทุกคนนั้นหายป่วยโดยเร็วและก็ขอให้ไม่บาดเจ็บมากนะครับมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ